ทายอาหารจากอนิเมะ
อ่ะปุ๊บกูทายได้เลย
เรื่องแหละ
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ครับ
อ้าวก็มึงให้กูทายอาหารน่ะ
เรื่องอะไร
ไม่ใช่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 
อ่า
เคโรโรเออภาพมันเก่ามากเลยว่ะเคโรโรเหรอ
ภาพคุ้นมาก อันปังแมนไม่ใช่อันปังแมนจะมาถือขนมได้ไงล่ะฮาโตริ
โคนัน
โดราเอมอนเหรอ
มันเสกคน
จอมันบูดราก้อนบอลแซด
แย่ ถูกครับผม
เออไอ้เหี้ยนั่นไงเมืองดราก้อนบอลชัด
เชี่ย เออว่ะ
อันที่สองครับ
ๆอันนี้ลายเส้น
Attack on Titan
ถูกต้องครับ
อ๋ออาหารทหารไงแบบ
มออะไร
ผม FC เฮ้ย
ไอ้นี่ชิอง
เอ้ย ไอ้เหี้ย
ใครชอบทำอาหารวะ
คล้ายชิอง
เออนั่นแหละมันชื่ออะไรล่ะ
ไอ้ยอะไรวะ
สลาม
ไม่ใช่
เดี๋ยวมันมีอีกเรื่อง
คนละเรื่องคนละเรื่อง
อาหารมีพิษอะ
รีบอน
ถูกต้องครับ
ลายเส้นคือ
หม้อไฟ
มา
เก่าไหมอันนี้เก่าไหม
ไม่เก่า
ไม่เก่า
จิบิใหม่เลยเหรอ
ใหม่เลย ใหม่ไม่ใช่จิบลิด้วย
แต่มันมีทีวีเลย
เก่งสุดในยุคนี้
Solo Leveling
มึงโซโล่
ลูกศิษย์เยอะด้วย
ลูกศิษย์เยอะด้วย
ลูกศิษย์เยอะเก่ง
อาจารย์แบบติดแอคจัดอะ
อาจารย์ติดแอคจัด
อาจารย์
หล่อเท่เลย
จูจุสึไคเซน
ถูกต้องครับ
อาจารย์กินปาจิในกินธรรมะก็ลูกศิษย์เยอะอาจารย์เท่ๆแอกอันนี้อะไร
เฮ้ยฉากนี้คุ้นวะเชนซอแมน
ไม่คุณ
ไม่ใช่เขาต้องเติมของหวาน
เดโนต
ถูกต้องครับ
ไอ้เชี่ยแอลไง
เอลไง
ได้
แอลติดขนม
อันนี้ง่ายจัดเลย
ไอหมูนี่คุ้นว่ะ
คุณนะ
คุ้นไหม
ใช่ไอหมูเนี่ย
ตัวหลักเจ็ดตัวเลย
มันชื่ออะไรวะ
ชื่อไทยก็จะคล้ายๆกัน
เจ็ดประจันบาน ตัวละเจ็ดตัว
เออให้กูไล่ชื่อให้ฟังบ้าง
ใครไปนั้น
จ่าดับจำเปาะ
ไอ้มัน เหมาะเชิงมวย
ตังกวยแซ่ลี มันชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ อะไร
กูไม่ได้ดูด้วยนะเรื่องเนี้ย
เจ็ดอะไรสักอย่างอะที่ตัวเอกมันหัวทองทองมีดาบเจ็ดบาป
เจ็ดบาป
Seven Sins อะไรสักอย่าง
ใช่
บาปเจ็ดประการอ่ะ
เอออะไรเงี้ยนะ
กูอ่ะ